ตื่นมาก็ออกไปทำมาหากินเนาะจ้าเนาะ ไป ไปเด้อ ไปทำมาหากิน <laughs> เอิ้นน้องสาวเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้า มื้อนี้ยายก็สิพาลงท่งลงท่าเข้าโคกเข้าป่า หากินหาอยากเด้อจ้าเด้อ ไป ทั้งในหรือต่างประเทศ ของทั่วโลก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม
งามแต่ยาย
<laughs> เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ ยาย ครับ ไป นี่ยายก็สิมาหาเห็ดอยู่นะจ้าเนาะ นี่หาเห็ด หม่องยายเคยหาเลยจ้า หาเห็ดนี่ เอาเบิ่งสิหมานบ่ สิลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นเนาะจ้าเนาะ ทางมันเข้ามายากก็เลยพากันย่างเอาเนาะจ้าเนาะ ไป ปลาน้ำไหลติ โตงไปเบิ่งเบิ่ง ไปลุ้นเบิ่ง โตงเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ไป ก็จังมันดิ้นอยู่ อันลุ้นเบิ่ง ไป เบิ่งเด้อจ้าเด้อ นี่บ่ คือตัวใหญ่บ่ แม่นหยังดัง นั่น เป็นหยังเฮ้ย เอาเห็นบ่เฒ่า มีบ่ ถืกบ่ มี ไป บ่ถืก มีถืกบ่ถืก เจ้าของเพิ่นยามละ <laughs> ไป ไปเบิ่ง ไปลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ยายสิไปหาเห็ดหม่องนี่เนาะจ้าเนาะ หม่องมีต้นยางนาเด้อจ้า เพิ่นเด้อ เจ้าของเพิ่น เข้ามาแล้วก็เยอะ <laughs> สิไป มา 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 เด้อจ้าเด้อ นี่ต้นยางนาเบิ่ง เคยออก มันอยู่ในโคกออกก็สิออกตัวเนาะเฒ่าเนาะ ไปหาเบิ่ง ไป โอ้ย บ่ต้องเข้ามาดอก <laughs> ฮะ ย่างได้ ย่างบ่ได้ ยายก็สิขึ้นเทิงๆ เนาะจ้าเนาะ ไป ลุ้น โอ้ย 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 เอา น่าจะมีเห็ดปวกเนาะเฒ่าเนาะ ไปหาไปเรื่อยๆ ไห พ้อแล้วนะ นี่ พ้อแล้ว พ้อแล้ว อู้ นี่เด้เฒ่าเต็มอยู่นี่ นี่ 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 ป๊าด นี่ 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 อุ้ย เอา เก็บตัวพุ่นก่อนเด้อจ้าเด้อ ปื๊ด นี่เห็ดแดงเนาะจ้าเนาะ ไป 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 เอา เอา นี่ หมาน หมานอยู่เด้อจ้าเด้อ ป๊าด กำลังงามๆ เออ หลานมานำก็บ่ให้มา หลานมาให้หลานอยู่พุ่นเนาะจ้าเนาะ นี่เจ้าเห็นบ่ เออ ปื๊ด นี่พี่น้อง
ก็ดอก
เออ เออ
หมานล่ะพี่น้อง
หมาน มาแล้วจ้า มาแล้ว นี่เห็นบ่ เดี๋ยวใบเห็ดแดง เอ้า
โอ้ย ตัวนี้หัก
เออ ชีวิตบ่สิ้นก็ดิ้นกันหากินไว้ซั่นแหละเนาะจ้าเนาะ มากับหลานชายกับลูกสาว แต่บ่อยากให้มันมา ให้มันอยู่ข้างนอกถ่าเนาะจ้าเนาะ มันหกแฮง หลานย่านยุงกิน เออ โอ้ย งามแฮงเนาะเฒ่า
สามดอก
เออ
สี่ดอกกับดอกหน่อยพี่น้อง
เออ โอ้ย กะตาคู่ใจ
กะตาหมาน
กะตาหมาน <laughs> ไป เอ้า เห็นแต่ดากบัดนี้ หันมาพี้ก่อน ไป บ่เฒ่า บ่เฒ่าก็เบิ่งเบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่ พ้ออยู่ล่ะ ดอก ตัวนี้เห็ดขาวตัวนี้ เห็ดขาวเห็ดโพน <laughs> เออ นี่หมานหมานอีกแล้วจ้า นั่น
คือขายเห็ดโพน
เออเนาะ นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง ยายเคลียร์พ้อ เฒ่าบ่ล่ะเฒ่า เออ เออ พอล้างได้อยู่เฒ่า เออ พู้นเด้ แม่นบ่ พู้นทางในใน ถางเบิ่งเฒ่า ถางเบิ่ง ปาด
ถางบ่ได้พี่น้อง
เอาขวด ขวดออก เออ เอา ไห้ ต้องว่ามันอยู่ในพู้น เป็นจะได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ มันหกแฮง
เหยียบจนมุ่นหมด
นั่น เอ้ย เอ้า
นั่นหักหมดพี่น้อง
หักหมด หาเบิ่งดีๆ เบิ่งเฒ่า เออ
อยู่ในโพด
เออ เบิ่งติล่ะ มันหกส่ำใดพี่น้องเอ้ย เออ เบิ่งเครือมัน ตาขวม ไป เฒ่าหมดนะ ป๊าด มาบ่ทัน ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ให้เบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง ยายเคลียร์พ้อ เออ นี่ หมาน มาแล้ว
สองจุ่ม
เออ
จุ่มหนึ่งด้วยพี่น้อง
เบิ่งอ่ะ นี่ มาแล้ว
ว่าแต่เห็ดปวกเนาะพี่น้อง
นะ ช่วงคือเห็ดปวกเนาะเฒ่าเนาะ เออ ปวกใหญ่มาพ้อ โอ้ย ดีใจหมด ขายก็เห็ดปวกอีหลี ล่ม เฮ้ย พ้ออีกละ ตาทองว่าพ้ออีกละ เห็ดขาว เห็ดขาว เอ้า เฮ้ย ดอกงามๆ นี่นะ ปื๊ด พี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ เห็ดขาวแป้งหรือเห็ดขาวดินเนาะเฒ่าเนาะ เอาบัง เก็บ งามๆ คุ้มหลาน หลานก็หมด เอา ไห เอา เปิดแห้งๆ เลยจิละ เออ น่ะ เอา เออ งามๆ ไป ไฟซิ่ง ให้อยู่นิ่งๆ นะคุณปู่คุณย่าเอ้ย หมานๆ เออ เห็ดขาวงามๆ ป๊าด ดอกนี่พี่น้อง เออ นี่
งามๆ เลย
เห็นบ่ ปื๊ด
ดอกใหญ่
เอ้ย มาแล้ว ทองหาลงสังเกตไตเนาะจ้ะเนาะ ปูน แล้วผุ่นคุ้มหลานละอือละอือ สิมาในยาย ยายบ่ให้มา <laughs> มันหกแห้งเด้ เนาะเฒ่า ไปหาเบิ่งทางพุ่นทางอื่นเด้อเฒ่าเด้อ คันพ้อ ฮะ พ้อแล้วนะ ป๊าด เบิ่งยายสิบืนลงไปในน้ำบัดนี้ เออ ตาทองว่าพ้อแล้ว พ้อแล้ว พุ่น จ๊ะเอ๋อยู่พุ่นแล้ว ไป โอ้ย ไห้ ทางใต้ก็มี เอ้า
ดอกนี้เขาบ่พี่น้อง
เออ โอ้ย พอล้างได้อยู่ดอกเฒ่า ปื๊ด พี่น้องนี่ เจอกันเป็นแถวๆ เลยพี่น้องเอ้ย ปื๊ด นี่ หมาน มาแล้ว มาแล้วจ้า นี่
อุ้ย ดอกนี้อยู่ใกล้
เออ เออ เที่ยวพ้อแล้ว ป๊าด ดอกงามๆ เลยเฒ่านี่ เหนียว มาเก็บ มาเก็บเฒ่า
อู้ มันออกอยู่ไกลหู
เออ อ่ะ นี่ ปื๊ด เคลียร์เบิ่ง เออ น่ะ มันค่อยเคลียร์จังซั่นเลยแล้วมันนี่ มันหกแห้งเอาโพดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไป เด้อ ข่อยสิขึ้นไปทางพี้คือกันเด้อเฒ่าเด้อ พอแล้วติ ไอ้พี่น้อง ไอ้ เอาเบิ่งไกลๆ เด้อจ้าเด้อ นี่ งามดีเนาะเฒ่าเนาะ อุ้ย หมดครบข่อย หกเนาะเฒ่า หรือเห็ดน้ำหมาก เฮ้ย พ้ออีกแล้วพูน ตาทองพ้ออีกแล้วพูน นี่ มาแล้วจ้า นั่น เออ เออ มา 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 ไป เออ โอ้ ฮ้อน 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 ขยันตั้งแต่เช้าอยู่ยังฮ้อนอยู่นะเฒ่า เฒ่าพุ่นได้เฒ่าไปหาเบิ่งหมดเลยนะ นะ เจ้าหา เจ้าทองมาหาเลาะว่า ว่าบ่ค่อยออกแล้ววะ เออ แต่มื้อนี้เราบ่ไปเลาะ เราว่ามันบ่ออกจักเทื่อ มันออกแต่แถบนี้ เฒ่าก็เอาไว้ เอาอันนี้มัน โอ้ย มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย พุ้นเจ้าทองว่าเฒ่า คอยหาอยู่ทางพี้อยู่ ต่างคนต่างหาเนาะจ้าเนาะ มันหกแฮง เอา นาน ดอกงาม หาไปเรื่อยๆ เจ้าทองว่า หกแฮง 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 ครับ หาอยู่ หาอยู่ พอแล้ว พอแล้ว มัน ไห พอละ นั่น ตาทองพ้ออีกแล้วเด้อจ้าเด้อ เออ ไห เห็ดขาวเนาะจ้าเนาะ นี่ งามๆ เบิ่งไกลๆ เด้อจ้าเด้อ นี่ พอแล้ว พอแล้ว สารก็อื่นเนาะจ้าเนาะ <laughs> อันยังหาอยู่ เออ เออ เบิ่งสิล่ะพี่น้อง เออ เอา ไป ไปเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ไปลุ้น ไปเบิ่งในกะต่าเบิ่ง พอได้แกง พอได้กินบ่ ไป เดี๋ยวนี้เบิ่ง โอ้ย ฮกแฮงพี่น้องเอ้ย เออ ไปได้แต่หม่องแป้นๆ เนาะพี่น้อง ฮกแฮง ฮกแฮง บรรยากาศหม่องยายมาหา ไป ให้เบิ่งเฒ่า มาเบิ่ง นี่พี่น้อง ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ
กะต่าเหลืองกับกะต่าแดงเด้อพี่น้อง ลายแดง
เอา บัดนี้ยายก็สิจบคลิปมาหาเห็ด ก็สิจบคลิปมาหาเห็ดขาวกับเห็ดแดงเนาะสาวเนาะ เห็ดรวม ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ก็ชอบคลิปนี้คลิปยายก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า
เยี่ยม
ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
ได้แกงอยู่เนาะจ้าเนาะ
พอแกงพออยาก
ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้า พอแกงพออยาก เอา เออ หาจน มาสิ ตั้งแต่ ไป พูน ครับ เก่ง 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 ไปแล้ว ไปเฮือนเฮา ทางมันยากกะพู้นเนาะจ้า หลานทะมื่นล้มอื้อเลย อุ้มมาเฒ่า ทะมื่น ไป รถจอดไว้อยู่ นั่นแหละ หากยายให้เบิ่งทางเบิ่งติล่ะพี่น้อง คือเข้าไปบ่ได้ ยายก็ย่างเอา เซาแหบๆ เลย <laughs> ย่างออกมา